สวัสดีท่านผู้ประกอบการและผู้สนใจที่รับชมอยู่ในขณะนี้ทุกท่านนะคะ คาดว่าผู้ประกอบการทุกท่านน่าจะรอฟังรางวัลอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมดีเด่น หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า SME ดีเด่นนะคะ ประเภทการบริหารจัดการที่ดีอยู่ และในปีนี้นะคะ ขอบอกว่าเป็นปีแรกค่ะ ที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้จัดทำรางวัล SME ดีเด่น ประเภทการบริหารจัดการที่ดีครั้งนี้ขึ้นนะคะ ด้วยความตั้งใจที่จะมอบรางวัลให้กับผู้ประกอบการที่มีการประกอบการธุรกิจที่ดี ควบคู่ไปกับการดูแลสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็น SME ที่ดีและเก่งคู่ชุมชนค่ะ ในคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ประกอบการที่จะเข้ารับการคัดเลือกรางวัลประเภทนี้นะคะ โดยสิ่งหนึ่ง ท่านจะต้องพิจารณาว่าท่านเป็น SME ที่อยู่ในภาคการผลิตหรือภาคบริการหรือเปล่า โดยพิจารณาได้จาก มูลค่า รายได้และการจ้างงานนะคะ ข้อที่ 2 ท่านต้องพิจารณาว่าในกิจการของท่าน มีผู้ถือหุ้น เป็นสัญชาติไทยไม่น้อยกว่า 50% หรือไม่นะคะ และข้อที่ 3 มีความสำคัญมากค่ะ คือกิจการของท่านจะต้องมีกำไรอย่างน้อย 2 ปีใน 3 รอบปีบัญชีที่ผ่านมา ก็คือปี 63 64 และ 65 เป็นยังไงคะ SME ทุกท่านน่าจะสามารถสมัครเข้ารางวัล SME ดีเด่นประเภทการบริหารจัดการที่ดีกันได้นะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบค่ะว่ารางวัลอุตสาหกรรม SME ดีเด่นประเภทการบริหารจัดการที่ดีนั้น เราให้ความสำคัญกับการประกอบการธุรกิจที่มีการเติบโต ควบคู่ไปกับการดูแลสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการกำกับดูแลกิจการที่ดีตามแนวทาง ESG โดย SME ดีเด่นประเภทนี้นะคะ จะประกอบด้วย 6 หมวดด้วยกันค่ะ หมวดแรกนะคะจะพิจารณาถึงการนำองค์กรนะคะ และแผนการดำเนินธุรกิจ โดยเราจะพิจารณาว่าองค์กรของท่านมีวิสัยทัศน์ มีเป้าหมาย มีทิศทางการดำเนินงานอย่างไร รวมทั้งมีการวางกลยุทธ์ หรือแผนธุรกิจ หรือโมเดลธุรกิจที่สามารถปรับเปลี่ยนและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันได้หรือไม่ มีการถ่ายทอดกลยุทธ์ไปสู่การปฏิบัติ รวมทั้งมีการสื่อสารไปทั่วทั้งองค์กร ให้ทีมงานทุกท่านได้มีเป้าหมายเดียวกัน และสิ่งที่สำคัญคือจะต้องมีความใส่ใจในผู้รับบริการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือ stakeholder อย่างรอบด้านค่ะ ในหมวดที่2นะคะ เป็นการบริหารจัดการธุรกิจที่ดี มุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรม 4.0 โดยในหมวดนี้เราได้เน้นถึงการบริหารจัดการธุรกิจที่จะต้องมุ่งสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน พิจารณาไปถึงการบริหารแบรนด์และการตลาด มีการสร้างสื่อสารทำความเข้าใจ และตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้า มีการบริหารคุณภาพและการดำเนินงาน โดยเฉพาะกระบวนการผลิต กระบวนการบริการที่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ เพื่อนำไปสู่โอกาสในการสร้างมูลค่าเพิ่มในอุตสาหกรรมได้ มีการบริหารทรัพยากรบุคคลค่ะ โดยมีการจัดสรรทีมงานหรือบุคลากร และสร้างแรงจูงใจรักษาบุคลากรให้อยู่กับองค์กรได้ ข้อถัดมาเป็นเรื่องของการบริหารการเงินและการบัญชี กิจการของท่านนะคะ ควรจะต้องมีการวางระบบบัญชีที่ดี มีการจัดทำระบบบัญชีอย่างเป็นระบบ รวมทั้งมีการสร้างมูลค่าเพิ่มเชิงเศรษฐกิจของกิจการได้ และสิ่งสำคัญที่จะนำพาทุกท่าน ผ่านไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 คือองค์การของท่านจะต้องเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและนวัตกรรม มีการประมวลผลวิเคราะห์ เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมหรือสินค้าและบริการใหม่ๆได้ค่ะ ในหมวดที่ 3 นะคะ เป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมและความรับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยในหมวดนี้จะคำนึงถึงจรรยาบรรณทางธุรกิจที่กิจการของท่านมีต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตามหลักธรรมาภิบาล การคำนึงถึงความปลอดภัยและอาชีวอนามัยรวมทั้งสภาพแวดล้อมในการดำเนินงานของพนักงาน กิจการของท่านจะต้องให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมและสิทธิมนุษยชนกับพนักงานในทุกระดับ รวมทั้งการสร้างความมีส่วนร่วมและพัฒนาเครือข่ายระหว่างพนักงานในองค์กรและชุมชนโดยรอบค่ะ ในหมวดที่ 4 ต่อไปเป็นเรื่องของการประกอบการที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในหมวดนี้จะให้ความสำคัญกับการผลิตและการบริโภคอย่างยั่งยืน องค์กรของท่านจะต้องมีความรับผิดชอบต่อการดูแลสิ่งแวดล้อม การปฏิบัติตามกฎหมาย การไม่มีข้อร้องเรียน รวมไปถึงการบริหารจัดการความเสี่ยง การลดผลกระทบ และการระงับเหตุฉุกเฉิน หรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่อาจเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ค่ะ ท่านจะต้องชี้ให้เห็นว่ากิจการของท่านมีการปรับตัวเชิงรุกตามทิศทางหรือเทรนด์ของสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ในเรื่องของการลดของเสีย การลดการปลดปล่อยมลพิษ หรือการลดก๊าซเรือนกระจก และที่สำคัญจะต้องมีการสื่อสารและขยายผลการปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อม จากภายในองค์กรไปสู่ภายนอกองค์กรโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ภายรอบโรงงานนะคะ และอย่างที่เรียนไปแล้วค่ะว่า SME ดีเด่นประเภทการบริหารจัดการที่ดีนั้นไม่ได้เพียงโฟกัสเฉพาะการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่เรายังให้ความสำคัญกับสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมในหมวดที่ 5 นี้จึงจะต้องให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตส่งเสริมการพัฒนาชุมชน ท่านผู้ประกอบการทุกท่านจะต้องชี้ให้เห็นนะคะว่าองค์กรของท่านมีการดำเนินงานที่ดีช่วยเหลือชุมชนยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนและส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนได้ โดยมีแผนงานหรือการปฏิบัติการที่สร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับชุมชนและตอบสนองหรือเหมาะสมกับความต้องการของพื้นที่มีการดำเนินกิจกรรมตามความต้องการของชุมชนและสังคมรวมทั้งมีการสร้างความมีส่วนร่วมจากพนักงานภายในไปสู่ภายนอกองค์กรโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนเป้าหมายอย่างเป็นระบบค่ะและหมวดสุดท้ายนะคะเป็นหมวดที่ 6 เป็นเรื่องของผลลัพธ์ของการดำเนินงานตั้งแต่หมวดที่ 1 2 3 4 และ 5 โดยหมวดที่ 6 นี้จะให้ความสำคัญกับเรื่องของผลลัพธ์ของการนำองค์กรและแผนการดำเนินธุรกิจ ผลลัพธ์ของการประกอบธุรกิจเพื่อเปลี่ยนผ่านสู่อุตสาหกรรม 4.0 ผลลัพธ์ของการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลที่ดี ผลลัพธ์ของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีของสถานประกอบการและประชาชนผลลัพธ์ของการปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อมและการลดก๊าซเรือนกระจกและสุดท้ายผลลัพธ์การสร้างมูลค่าเพิ่มและการกระจายรายได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะทั้งหมดคะแนนทั้ง6หมวดนี้นะคะรวมกัน 1,000 คะแนนซึ่งหากท่านผู้ประกอบการ SME ผ่านการคัดกรองในคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วท่านจะต้องส่ง รายงาน ของธุรกิจของท่านนะคะและเข้ารับการนำเสนอ การดำเนินงานในรอบที่1นะคะซึ่งหากรอบที่1ท่านผ่านเกณฑ์ 70% ท่านจะมีโอกาสใน เข้าสู่รอบต่อไปคือรอบที่2ซึ่งในรอบที่2นี้นะคะทางคณะทำงานจะเข้าไปตรวจประเมินพร้อมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำสถานประกอบการของท่านด้วยตนเองนะคะ ดังนั้นเมื่อท่านผ่านการประเมินในรอบที่2ซึ่งคะแนนผ่านประมาณ 80% แล้วท่านก็จะได้มีโอกาสในการรับการพิจารณาการกรองในกระบวนการต่อไป ทั้งนี้นะคะผู้ประกอบการทุกท่านไม่ต้องกังวลเพราะคณะทำงานนะคะได้จัดเตรียมเอกสารหรือข้อมูลทุกอย่าง ไว้พร้อมสำหรับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าท่านสนใจสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ QR Code ที่แสดงอยู่นะคะโดยเอกสารทั้งหมดนะคะจะประกอบด้วยคู่มือที่ อธิบายตั้งแต่ คุณสมบัติข้อมูลการรับสมัครนะคะและอธิบายเกณฑ์ ขอเน้นนิดนึงว่าในคู่มือนี้อยากให้ท่านอ่านจนจบนะคะ เพราะว่าในภาคผนวกเรายังมีคำอธิบายของเกณฑ์ รวมทั้งเทคนิคแนวทางการเขียนรายงานให้สอดคล้องกับเกณฑ์การพิจารณาค่ะ ในส่วนของ QR Code ยังแนบไว้ด้วยใบสมัคร ซึ่งท่านสามารถดาวน์โหลดและกรอกและส่งได้เลยนะคะ รวมทั้งแบบฟอร์มการจัดทำรายงาน แบบฟอร์มการจัดทำรายงานนี้ทางคณะทำงานได้จัดเตรียม แบบฟอร์มไว้เพื่อความ อำนวยความสะดวกแก่ท่านนะคะ ท่านเพียงแค่กรอกข้อมูลของกิจการ และผลการดำเนินงานของกิจการ โดยขอให้อธิบายในสาระสำคัญ วิธีการกระบวนการรวมทั้งผลลัพธ์ หรือผลสัมฤทธิ์ที่เห็นได้เป็นรูปธรรม นะคะ และทั้งหมดนี้ท่านสามารถส่งใบสมัคร รวมทั้งเอกสารประกอบการสมัครต่างๆ หรือหากท่านมีข้อสงสัยอยากติดต่อสอบถาม ท่านสามารถติดต่อได้ที่กองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม หรือสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดทั่วประเทศ เรามีเจ้าหน้าที่และทีมงานที่พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการทุกท่าน ตั้งแต่การตอบคำถามรวมถึงการจัดทำรายงานให้สอดคล้องกับเกณฑ์การพิจารณา และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์และเชิญชวนให้ผู้ประกอบการทุกท่านสมัครเข้าร่วม รับการพิจารณาคัดเลือกรางวัล SME ดีเด่น ประเภทการบริหารจัดการที่ดี เพื่อเป็น SME ที่ดีและเก่งคู่ชุมชนค่ะ ขอขอบคุณค่ะ